มาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนี่ ปึ๊บนี่ สวยเหมือนเดิมครับ มี safety valve เสียง safety valve ลั่นนะ อาจจะละเอียดไปครับ เดี๋ยวจะให้ดูในโทรศัพท์ในคลิปนะที่ผมอัดด้วย อัดคลิปนี้ลง YouTube นะฮะ นี่นะครับ นี่ โอ้ ไฟดีมากดูครับโอ้โหดูนะ นี่ไอเดียววาล์วครีม่านะครับใส่วาล์วครีม่า เดี๋ยวลุ้นแก้ว อุ้ยดูดิ เสียดายจังเลย <laughs> เสียดายเสียดายครีม่านี่ นี่นะครับ ร้อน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 มือร้อนมือ เรียบร้อยแล้ว